ชื่อจีจี้นะคะ อายุ 22 ปีค่ะ เสริมจมูกกับคุณหมอลีค่ะ 14 วันแล้วค่ะ ปัญหาเดิมนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้า ดูไม่มีมิติค่ะ แล้วก็เวลาหน้าตรงยิ่งทำให้ดูแบน แล้วก็ยิ่งแก้มเยอะยิ่งไม่เห็นจมูกไม่เห็นสันเลยค่ะ ทำให้ไม่มั่นใจในการถ่ายรูปค่ะ กว่าจะได้รูปแต่ละทีนานมาก และต่อให้ถ่ายรูปเยอะก็ได้ใช้จริงแค่ 2-3 รูปเองค่ะ มันเลยทำให้เสียเวลากับการแต่งรูปเยอะมากเลยค่ะ ศึกษาหาข้อมูลนะคะทาง Facebook แล้วก็ดูรีวิวค่ะ ก็เลยเจอที่คิวค่ะ มีรีวิวเยอะมากค่ะในเรื่องของการทำศัลยกรรมไล่ดูมาเรื่อยๆค่ะ เห็นเขาบอกว่าคุณหมอมือเบาค่ะ แล้วก็บวมช้ำน้อย ก็เลยตัดสินใจค่ะ หลังจากเสริมไปแล้วนะคะ อาการบวมช้ำก็คือน้อยมากค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้เป็นปกติเลย หลังจากเสริมไปก็คือไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ คุณหมอมือเบา ประทับใจมากค่ะ หน้าดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ทรงสวยค่ะ เป็นธรรมชาติมาก ก็คือมีแต่คนชม รู้สึกดีใจมากที่ตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ ก็ขอบคุณคุณหมอลีมากเลยนะคะ ที่ทำให้หน้าหนูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ทำให้หนูมั่นใจมากขึ้นเลยค่ะ